สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอนะคะ มาจาก W CERAMIC ค่ะ
ค่ะพี่แพทนะคะก็มาจาก W CERAMIC นะคะวันนี้ก็มาสัมภาษณ์ที่บ้านลูกค้านะคะคุณอมรรัตน์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากถามพี่นกแล้วกันนะคะ เรียกสั้นๆว่าพี่นกพี่นกเนี่ยรู้จัก
ค่ะ
W CERAMIC ของเราได้ยังไงคะ
อ๋อเริ่มจากว่าน้องเขาไปซื้ออะค่ะตอนช่วงโควิดเขามีการซ่อมบ้านแล้วเขาก็เลยแนะนำว่า กระเบื้องที่เนี่ยคุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพง ก็เลยพอดีมีโครงการว่าจะปลูกบ้านก็เลยแวะเข้าไปดูแล้วผลปรากฏว่าดูแล้วเออชอบ
ใช่
คือจริงๆอ่ะไปหลายที่แล้วไปโฮมโปรบุญถาวรอะไรเงี้ยไปแต่ดูทั่วๆแต่พอมาดูตรงนี้ก็รู้สึกว่าเออถูกใจก็เลยเลือกที่นี่อะค่ะ
แล้วพี่นกเนี่ยชอบกระเบื้องของเราที่ตรงไหนคะ
ด้วยความที่มันเป็น porcelain ทั้งหมดอยู่แล้วนะคะมันก็มีความ มันแข็งแกร่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยความทนทานซึ่งเราก็มองว่าอนาคตการใช้งานมันน่าจะยาว
ค่ะก็อันนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นรุ่น
ค่ะ
60 เมตรที่เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็พี่นกก็เลือกเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ ลายนี้สวยมากใครใครใครเห็นแค่รูปถ่ายก็จะมาชมว่าอุ้ยสวยมากเลยลายสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะก็ที่พี่นกเลือกอะค่ะก็มีทำของตัวบ้านที่ตรงห้องไหนบ้างอะคะ
ก็มีในส่วนของห้องครัวนะคะแล้วก็มีห้องนอนด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อก็เป็นของ W CERAMIC
ทั้งหมดเลยค่ะใช่ค่ะ
เลย อ๋อค่ะอันนี้ก็คือพี่นกเลือกเองเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ได้อันนี้ก็คือประทับใจของตัวลวดลายดีไซน์
ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ได้
<laughs> ก็มีแต่คนชมนะคะที่เขามาดูรูปถ่ายถ่ายไปให้เขาดูใครๆก็ชมว่ากระเบื้องสวย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะได้
ส่วนวันนี้เราต้องขอบคุณพี่นกมากๆเลยค่ะ ที่ให้เข้ามาเยี่ยมชมบ้าน
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
แล้วเราก็มีของระลึก
ค่ะอันนี้ก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะจากทาง
ได้ ค่ะ
W CERAMIC ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
มอบให้พี่นกค่ะ
นะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็อยากให้พี่นกฝาก